หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ แม่ขยี้ตาสุดๆเลยนะครับ ขยี้ต่อไปขยี้รัวๆขยี้แรงๆ <laughs> เมื่อเห็นลุคของแพรวธิดานะครับ ผมเอามาให้ดูสองรูปนะครับคือรูปสาวหล่อกับ รูปที่เป็นนางเอกหมอลำเสียงวิหคคือสวยจัดเลย ตัวจริงสวยหน้าคมมากๆครับ หน้าเล็กนิดเดียวนะ เมื่อเห็นลุคเทียบกัน จะจะแบบหาดูยากของแพรวธิดาเสียงวิหคเนี่ยช็อตนี้ แม้ เอฟ ซี เขาจะรู้นะครับว่าแพรวธิดาคือสาวหล่อสาวห้าวสาวแกร่งนะครับ ที่พลิกลุคเป็นนางเอกหมอลำที่ถือว่าสวยสง่างามเป็นราชินีนะครับ พอเห็นรูปสาวหล่อโกโก้นะครับเมื่อหลายปีก่อนเท่านั้นแหละโอ้โห ทุกคนต่างพากันฮะอะไรนะฮะใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย feel แบบนี้นะครับจริงไหม คือเทียบกับนางเอกแพรวธิดาวันนี้คือแบบชุดสีชมพูหวานของน้อง อิงฟ้ารับวาเลนไทน์ ทำให้เห็นความแตกต่างกันมากเลยนะครับ สวยหวานตะลึงจน คือไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นคนเดียวกันอะประมาณนี้นะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ <laughs> แต่ก็ต้องเชื่อนะเพราะว่านี่คือคนคนเดียวกัน นี่คือแพรวธิดาครับ เขาถึงบอกไงว่าอะไร มันก็พัฒนาขึ้นได้เนาะเป็นธรรมดาคนเราพอโตขึ้นอะไรก็เปลี่ยนไปตามวัยตามกาลเวลานะครับคนที่ มีบุคลิก ที่ห้าวๆ โตขึ้นมาก็ยังห้าวอยู่แต่อาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการแต่งตัวนะครับ เพราะสมัยนี้ผู้หญิงแกร่งมีเยอะผู้หญิงเท่ผู้หญิงห้าวมีเยอะ แต่ลุคก็ต้องสวยงามไว้ก่อนเพราะว่า body รูปร่างหน้าตาของเรา คือมันสวยอะนะมันสวยอะครับ เจอชุดชมพูแป๋วแหววติดชึ่งเข้าไปโอ้โห ว้าวุ่นเลยทีนี้ สุดยอดครับแพรวธิดาน้องเก่งขึ้นมากๆครับ นะ บ่าวแพรวบ้านพลสูง <laughs> ถึงแม้ว่าจะต้องหากางเกงขาสั้น support ให้ใส่หนึ่งตัวนะครับถุงน่องหนาหนึ่งชั้น คือป้องกันไม่ให้มันโป๊ไงไม่ให้มันมีภาพหลุดออกมานะ น้องถึงจะยอมขึ้นเวทีนะครับ ถือว่าเก่งขึ้นมากๆนะสำหรับ แพรวธิดานะครับ อ่ะแล้วก็ ขอกำลังใจให้นางเอกคนเก่งของเราหน่อยนะชุดสวยๆของนางฟ้า นะครับ อิงดาวคนสวย น้องอิงดาวต้องภูมิใจในตัว น้องแพรว อยู่บนฟ้าแน่นอน
อยากเห็นหน้าของเจ้าตลอดเวล อ้ายก็รู้ตัวดีว่าอ้ายเป็นได้แค่คนคันเวลาคงบ่มีปัญญาที่จะดึงให้เจ้า
นี่ก็คืออ่าขออนุญาตมาอ่านนะครับผู้จัดการของแพรวธิดานะ ก็คือเรามาเล่าสู่กันฟังนะกับ
ไปเพื่อ
เสียงวิหกนกพงศกรนะวันนี้ก็ขอให้น้องแพรวธิดาเนี่ยเฮงเฮงปังปังกันไปเลยนะจ๊ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
รอเป็นสิบปีคงบ่มีมือนั้นมันก็ต้องเป็นแบบนี้ไปจนชั่วนิรันดร์เพราะว่าดินกับฟ้ามันห่าง